วันนี้ผมก็จะมาทดลองเลี้ยงไข่มดแดงนะครับพอดี ได้ไปดู คลิปวิดีโอนะครับ แล้วก็แนวทางในการ เลี้ยงไข่มดแดงจาก YouTube มานะครับ ก็เลยคิดว่า จะทดลองดูนะครับ ซึ่งอุปกรณ์หลักๆที่ได้ศึกษามานะครับ ก็จะเป็นขวดน้ำพลาสติกครับ ขวดน้ำเพื่อสำหรับใส่น้ำนะครับสำหรับใส่น้ำ ก็จะตัดเป็นรูปลักษณะแบบนี้นะครับ เรียวๆแบบนี้นะครับ เพื่อที่จะใส่น้ำให้มดแดงกินน้ำในนี้นะครับ แล้วส่วนอาหารนะครับ ผมก็ได้ เก็บเอาตะกร้าเล็กๆนะครับ ที่อยู่ในครัวนี่แหละครับ คิดว่าน่าจะเป็นตะกร้าขนมจีนนะครับ นี่ครับสำหรับใส่อาหารนะครับ ก็ เชือกฟางนะครับสำหรับ ร้อยแล้วก็มัดใส่ ต้นมะม่วงนะครับ ผมจะทดลองกับต้นมะม่วง2ต้นนะครับ จะทดลองแบบมัดที่โคนด้วยโคน ที่ต้นด้วย แล้วก็ กับเสาหลักนะครับ เสาหลักแล้วก็จะมีเชือกโยง ให้มดแดง เรียกว่าไปมาหาสู่กัน นะครับ ก็ลองดูครับ ยังไงก็ลองติดตามดู ถ้าหากได้ผลนะครับ ผมก็จะขยายผลไปที่สวนเงาะนะครับ ซึ่งเงาะก็จะมีอยู่ประมาณ 80 ต้นนะครับ โอ้ถ้าได้ work จริงๆก็น่าจะโอเคนะครับ ก็ลองดูก่อนนะครับ เพราะว่ายังไม่เคยทำ ผมก็ได้ทำ ที่ให้น้ำ นะครับ อยู่3อันเรียบร้อยแล้วนะครับ นี่ครับ เรียบร้อยแล้ว แล้วก็จะมีตะกร้าให้อาหารนะครับ 2อัน อีกอันหนึ่งก็คือ ตอกตะปูติดกับเสาเรียบร้อยแล้ว ทีนี้เราก็จะไป มัดตรงนี้ใส่กับต้นมะม่วง นะครับ แล้วก็โยงเชือกนะครับ ไปกันเลยครับ นี่ครับต้นมะม่วง2ต้นที่ผมจะทดลองเลี้ยงไข่มดแดงนะครับ ซึ่งถ้าเราไปดูใกล้ๆเนี้ย เราก็จะเห็นขบวน มดแดงนะครับ ขบวนมดแดง เต็มไปหมดเลยนะครับ ซึ่ง คิดว่าถ้าเราเอาอาหารแล้วก็น้ำมาให้มันก็จะ ให้ไข่นะครับ ในจุดนี้ผมทำเป็นหลักเพื่อให้อาหารนะครับ แล้วก็จะมี น้ำ มัดไว้บริเวณนี้แล้วก็ใช้เชือกฟาง มัดระหว่างต้น2ต้นแล้วก็เสาให้อาหารตรงนี้นะครับ และอีกจุดหนึ่งครับ เห็นไหมครับ นี่มดแดงนะครับ สงสัยกำลังหาอาหารครับ นี่ครับ รังมดแดงครับรังมดแดงนี่ไงรังมดแดง เยอะครับรังมดแดง อันนี้คืออยู่ต้นมะม่วงหลังบ้านนะครับ หลังบ้าน ต้นมะม่วงอยู่หลังบ้านนะครับ เห็นรังเยอะแยะเลยครับเดี๋ยวเราทดลองดูนะครับ ตอนนี้เราก็ติดตั้งเรียบร้อยแล้วนะครับ เราจะให้จุดให้อาหารแล้วก็ให้น้ำ3จุดนะครับ ซึ่งจุดตรงกลางจะมีเสาแล้วก็มีเชือกนะครับใช้เชือกโยงระหว่างต้นมะม่วง2ต้นนะครับก็บอกว่าสร้าง connection ให้กับมดแดงนะครับ ให้มดแดงไปมาหาสู่กัน แล้วมันจะได้ไข่ที่โตแล้วก็เยอะขึ้นนะครับ ส่วนอีกจุดหนึ่งนะครับก็จะ มีที่ให้น้ำนะครับแล้วก็มีที่ให้อาหารนะครับ สังเกตนะครับเนี่ยสงสัยกำลังรอรับประทานอยู่ครับเนี่ยครับ เดี๋ยวสักครู่ก็จะเอาน้ำกับอาหารมาให้นะครับ ในอีกฝั่งหนึ่งก็จะมี2จุดนะครับนี่ครับ ผมก็จะ ติดตั้งสูงหน่อยนะครับเสาก็จะสูงนะครับ ก็ประมาณ คางผมได้นะครับเพราะว่าแถวนี้ ทั้งหมาแล้วก็แมวเยอะนะครับบางที่นะครับที่ตามคลิปเขาบอกว่าเอาไว้ตรงโคนนะครับแล้วก็มีถังน้ำไว้ตรงโคนก็ได้แต่แถวนี้มีหมามีแมวนะครับเยอะแยะ ไม่งั้นอาหารเราก็หมดเลยครับก็เลยต้องเอาไว้สูงหน่อยเดี๋ยวก็ ลองดูนะครับ เพราะว่าอันนี้ก็เป็นครั้งแรกที่ทำครับผมนี่ก็เราก็นำอาหารมาใส่แล้วนะครับอาหารครับอาหารก็จะเป็นเศษอาหารที่เราเหลือกินนี่แหละครับแล้วก็เอามาใส่ครับเหลือกินก็มาใส่อันนี้คือน้ำนะครับ ไม้นี้ก็คือ เอาไว้สำหรับให้มดแดงนี่สามารถเคลื่อนที่เดินทางได้ดีนะครับ เวลาคาบอาหารไปนะครับ จะได้ไม่เป็นอุปสรรคนะครับ ก็ให้เขาเดินได้สะดวกนะครับ ปกติแล้วน้ำบางคลิปเขาจะใช้เขาบอกว่าเขาใช้ น้ำหวานนะครับน้ำหวานจะดีที่สุดนะครับก็ลองดูนะครับน้ำหวานนะครับตัวนี้ไม่มีน้ำหวานเราก็เอาน้ำเปล่าก็ได้นะครับ ประมาณนี้นะครับ ปกติแล้วมดแดงก็หาอาหารอยู่แล้วนะครับแล้วก็สร้างอาหารแล้วก็สร้างน้ำให้อยู่ใกล้ๆนะครับเพื่อความเจริญเติบโตที่ดีนะครับก็จะได้มีไข่ให้เรารับประทานนะครับ นี่จุดหนึ่งนะครับ ตอนนี้ครับ ก็กำลังคุยกันอยู่ว่าจะกินหรือไม่กิน ก็ขอให้กินนะครับ มีตาคนหนึ่งที่ลง YouTube เขาบอกว่าเอา ข้าวกับปลาทูบดใส่กันนะครับอันนั้นก็จะ มันจะหอมแล้วก็ใส่นมผงนิดหน่อย นะครับก็เดี๋ยวก็จะลองดูไปเรื่อยๆนะครับลองดูไปเรื่อยๆก็จะมันมาดูนะครับ แต่ตอนนี้เขากำลังปรึกษากันอยู่มั้งผมว่าจะกินหรือไม่กินครับผม บ้านสวนชมไผ่หวานนะครับก็จะพยายามนะครับพยายาม นำกิจกรรมที่ทำอยู่ทุกวันนะครับ แล้วก็มาทำเป็นคลิปแล้วก็เผยแพร่ให้ผู้ที่สนใจและติดตามนะครับ อาจจะทำถูกหรือไม่ถูก นะครับ ก็อันนี้ก็ พิจารณาเองครับ พิจารณาเองว่า ควรจะปฏิบัติตามไหมหรือว่าอันนี้ผิดอันนี้ถูกนะครับ เพราะว่า ผมก็เรียนรู้จาก Facebook มาเรียนรู้จาก YouTube มานะครับ แล้วก็มาปฏิบัตินะครับ คลิปต่างๆที่ทำไปก็ ใช่ว่าจะเป็นสิ่งที่จะนำไปเป็นประโยชน์กับทุกคนได้นะครับ เพราะว่าผมก็ทำทดลองผิดทดลองถูกมาเรื่อยๆนะครับ แต่ว่าอยากให้รู้ว่า แต่ละวันเนี่ยทำอะไรมั่งนะครับ เราก็ต้องลองทดลองนะครับ บางทีเราก็ทดลอง บางทีเขาประสบผลสำเร็จจากที่อื่นนะครับ แต่ว่าเวลาเรามาทำมันอาจจะไม่ประสบผลสำเร็จก็ได้นะครับ ผมก็จะทำตามสไตล์ ลุงจุ่นนะครับ ที่ว่าสไตล์ลุงจุ่นนะครับ หลายท่านอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะบ้านสวนชมไผ่หวานนี้ ปลูกไผ่หวานหรือเปล่าอะไรอย่างนี้นะครับ บางคนก็ถามมานะครับ แล้วก็ สวนอยู่ที่ไหนนะครับ ก็ จะอธิบายให้ตรงกันอย่างนี้นะครับ คือบ้านสวนชมไผ่หวานนี่ก็คือ เป็นชื่อที่ผมตั้งขึ้นมาเองนะครับ ซึ่งจะประกอบไปด้วย ชื่อ3คนนะครับ บ้านสวนก็คือก็รู้ๆอยู่แล้วครับ ชมนี่ก็คือ ลูกสาวชื่อชมพู่นะครับ ส่วนไผ่ก็ ลูกชายชื่อกิ่งไผ่นะครับ หวานก็คือ ภรรยาผมเองครับ ชื่อหวานนะครับก็เลยว่า ตั้ง ชื่อว่าบ้านสวนชมไผ่หวานนะครับ ส่วนไผ่หวานนี่ไม่มีนะครับ แต่ว่าผมมีปลูกไผ่เลี้ยงแล้วก็กิมซุงนะครับ ถ้าอยากจะมาดูสวนดูอะไรก็มาดูได้นะครับ บ้านสวนชมไผ่หวานจะ อยู่ที่ อำเภอเซกานะครับตำบลโศกกามอำเภอเซกาจังหวัดบึงกาฬนะครับ ก็ ใครผ่านไปผ่านมาก็มาแวะชมแล้วก็มาให้คำแนะนำได้นะครับ ส่วนจะนำไป เป็นประโยชน์หรือว่าไปประยุกต์ใช้ยังไงก็แล้วแต่ท่านนะครับ ก็มาเยี่ยมชมกัน มาดูแล้วก็มาให้กำลังใจกันบ้างนะครับ เพราะว่า ผมก็ใช้เวลาว่างนะครับ ในการทำนะครับ จะมีสวนก็จะมี2สวนครับ สวนที่อยู่หลังบ้านแล้วก็สวนอยู่ที่อีก ไปอีกประมาณ กิโลหนึ่งนะครับ ส่วนหลังบ้านก็จะอยู่ประมาณสัก3ไร่ได้นะครับ ก็ ที่ทำก็จะมีปลูกผลไม้นะครับ ทุกๆอย่างนะครับ เพื่อเอาไว้กินจะมีแก้วมังกรมีมะม่วงนะครับ มีฝรั่งนะครับ อยู่หลังบ้านนะครับ มีส้มโอนะครับ ก็มีกล้วย มีน้อยนานะครับ มีมะนาวนะครับ มีทุเรียนก็มีนะครับ ก็กำลังโตนะครับ ก็ปลูกไปเยอะก็ ตายไปเยอะนะครับ ทุเรียนก็ เอาไว้แค่นี้แหละครับ ไม่ปลูกเพิ่มแล้วครับ ทุเรียน ยอมแล้ว ทีนี้ก็โปรเจกต์วันนี้ก็คือ เลี้ยงไข่มดแดงนะครับเลี้ยงมดแดงเพื่อเอาไข่นะครับ จะมีต้นผักหวานอยู่ประมาณ 5-6 ต้นนะครับซึ่งเก็บได้แล้วนะครับก็ สงสัยปีนี้คงจะได้กินผักหวาน แกงใส่กับไข่มดแดงนะครับ ก็ลองดูครับ ทุกอย่างก็จะ ทดลองนะครับทดลองแล้วก็ขยายผลนะครับอันไหน ได้ผลก็จะขยาย อันไหนไม่ได้ก็ หยุดไว้ก่อนศึกษาเพิ่มเติมนะครับ สำหรับคลิปนี้ก็ ขอบคุณมากครับที่ติดตามนะครับคลิปต่อไปก็จะนำมาเสนอเรื่อยๆนะครับเป็นวิธีปฏิบัตินะครับผมก็ ทำทุกวันนะครับ บางครั้งทำแต่ไม่มีใครเห็นนะครับก็อยากจะ ถ่ายเก็บวิดีโอไว้ เผื่อตัวเองก็มาย้อนดูอีกทีนึงหรือว่า จะมีประโยชน์กับคนอื่นนะครับ ครับสำหรับ วันนี้ก็ขอขอบคุณครับ